ที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเจริญงอกงามกำลัง grow up กำลัง create เรียกว่ากำลัง อยู่ในรูปของเข้ารูปเข้ารอยกำลังดีกำลังขาขึ้นนะครับผม การใช้ ชีวิต การใช้ชีวิต สะดวกสบายสมบูรณ์ กำลังเขาเรียกว่ากำลังเป็นปึกแผ่นกำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผมถ้าเป็นการทำงานก็กำลังอยู่ในรูปช่วง งานกำลังดีไม่มีปัญหาความคิดความอ่านในการทำงานกำลังคิดสมองกำลังปลอดโปร่งคิดนู่นคิดนี่ลูกค้าก็ชอบนะครับผม แล้วก็คือดีนะครับผม เรียกว่า ทำอะไรไปก็ดีไปหมด เสนออะไรไปก็ดีไปหมดทำอะไรออกมาก็มีคนซื้อทำอะไรออกมาก็มีคนจองนะครับผมคือทุกอย่างที่ทำไปอ่ะมันหมุนเป็นเงิน คิดอะไรก็ ค้าขายก็กำลังดีมีอะไรมาขายมีอะไรนำมาเสนอก็หมดลูกค้าซื้อประมาณอย่างนี้นะครับผม นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างและหลายสิ่งหลายอย่างมีการร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีฉะนั้นก็แสดงว่า ถ้าค้าขายก็กำลังขาขึ้น มีอะไรมาขายลูกค้าซื้อหมด ขณะเดียวกันเราเอาอะไรไปเสนอขายโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์อะไรแปลกๆลูกค้าก็เคาะหมดนะครับผมรับหมดถ้าเป็นการ เดินหาเดินงานสมัครงาน ก็มีน่าจะมี 80% มีการตอบรับมา ถ้าเป็น ตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มของนักศึกษา ก็ขยันอยู่ในโหมดของอารมณ์ขยัน มีสมองกำลังแล่นสมองกำลังแล่นคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่ามันสนุกเพราะว่าคิดแล้วมันหาคำตอบได้พอหาคำตอบได้มันก็หาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับผมก็คือกำลังสนุกนั่นแหละเป็นช่วงที่ชอบศึกษาหาความรู้กันอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นลักษณะที่แบบว่า เป็นคนที่ชอบศึกษาค้นคว้าเดี๋ยวเนาะมันก็ อย่างว่าแหละมันก็ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าไปเรื่อยเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรก็กำลังน่ารู้ น่าสนใจนะครับสายมูก็น่าสนใจอยู่ ก็น่าจะสนใจสายมูเข้าไปด้วยนะเห็นไหมฮะ ช่วงที่ผ่านมาแฮปปี้มากทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรลงไปก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมีความสนใจหลายๆสาขาหลายๆอย่างว่างั้นเถอะนะครับผม นะฮะ แล้ว ต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงเอาถามเรื่องการงานนะทุกอย่างเราต้องมีงานอ้าวเดี๋ยวจะมีโอกาสได้งานหรือทำอะไรใหม่ๆนะครับผมไม่ต้องกลัวถ้าเป็นคนตกงานเดี๋ยวมี feedback กลับมา confirm ว่า ตอบรับการสมัครงานนะครับผมแต่ถ้าเป็นงานลูกจ้าง ลูกจ้างก่อน พนักงานออฟฟิศก่อนนะครับผมกำลังจะได้แสงกำลังจะมีแสงนะครับผมโอกาสกำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรบอกไม่ถูกมันนานา ร้อยแปดพันเก้า มันต้องถึงจุดที่ เราจับทางตัวเองถูกนะครับผมจับทางตัวเองถูกแล้วก็เรามองการ บุคลิกการทำงานบุคลิกของเราอ่ะชัดเจนขึ้นนะครับผมอะไรที่ทำแล้วเราสบายใจและมันได้เงินและลูกค้ามัน ลูกค้าเขาตอบสนองสิ่งที่เราเสนอไปนั่นคือว่าเราถนัดทางนี้และเราจับทางตัวเองได้และเราจะชัดเจนมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็เหมือนกันก็จับทางค้าขายถูกแล้วนะครับผมบางท่านอาจจะ ได้เงินค่าตอบแทนได้กำไรที่มันเห็นผลแล้วนะว่าขายแบบเนี้ย มันใช่ทางของเราละประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้ใช่แล้วเราก็ทำของเราไปนะครับผมถ้าเป็นเรื่องของการผู้คน ทีม support ก็ นะน่าจะได้มีทีมที่ถูกจริตมีทีมที่ถูกอกถูกใจช่วยกันไปนะครับผมทีมในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรู้จักไม่ต้องมีอะไรเลย อะไรที่มันทำงานร่วมกันได้แล้วทำงานบนพื้นฐานของความถูกต้องความชัดเจนในเรื่องของตอบสนองความต้องการของลูกค้าอันนี้คือใช่ละนะครับผมเป็นทีมที่ดีทุกคนทำงานร่วมกันได้แล้วก็ลูกค้าตอบโจทย์เราเราตอบโจทย์ลูกค้าถือว่าจบ เห็นไหมครับ งานกำลังพุ่งเป้ามาที่คุณคุณจะเอาไหมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นช่วงขาขึ้น คืออย่างนี้ เรากำลังพอเราจับทางงานเนื้องานของเราถูกแล้วเนี่ยมันจะมีเข้ามาเป็นระลอกระลอกขณะเดียวกันเราพอรู้ว่าเราถนัดทางนี้แหละเรา หลับตาทำงานได้แล้วนะมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆยุ่งแล้วคราวนี้ยุ่งในที่นี้หมายถึงว่ามันมีมาเยอะนะมีงานแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะ ครับผมไม่ใช่ว่า มันเฮงหรืออะไรหรอกเขาเรียกว่าลูกค้าบอกต่อๆกันมาเอเจนซี่นี้ รู้แล้วว่าเราทำงานแบบนี้สวยเขาก็จะมีการคุยบอกต่อๆกันแล้วก็จะมีมาเข้ามาเรื่อยๆลูกค้าขาจรเจ้าของกิจการร้านค้าก็เหมือนกันพอเขารู้ว่าเรามีของแบบนี้ทำโปรโมชั่นทำการตลาดแบบนี้มาแล้วนะรับมือนะ เราเตรียมรับมือได้เลยนะครับผม มาแน่เนื้องานของเราอะ เต็มๆต่อจากนี้ไปราศี มีนจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเนื้องานหรืองานหรือลูกค้าหรือบริการของเราจะแน่นขึ้นนะครับเฮงเลยล่ะ สู้ไปนะครับผมมันต้องอยู่อย่างนี้แหละเนาะ ชีวิตเราต้องสู้นะครับ เห็นไหมฮะชีวิตต้องสู้ ไม่เป็นไรครับผม ความเฮงความปังมันเป็นช่วงๆมันมีอะไรเกิดขึ้นเราก็รับ ทำให้ทันร่างกายเราจะเป็นยังไงช่างมันก่อนขอให้มันเข้ามาเหอะนะครับ ถ้าแน่จริงขอให้เข้ามาเถอะพูดซะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วสุขภาพของเราล่ะ ไม่มีปัญหานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมสู้ พร้อมสู้ ร่างกายพร้อมสู้เน้นเรื่องนิดนึงดูแลเรื่องสมอง พักผ่อนสมองหน่อย คิดหนักเครียดกังวลเบลอออกซิเจนในสมองประมาณอย่างเงี้ยก็คือหาเวลาพักผ่อนด้วยนะ แต่ภาพอื่นรวมๆร่างกายเราก็ปกตินั่นแหละแต่พอเกิดอาการแบบวูบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่ตัวเราเราก็บอกไม่ถูกด้วยนะจังหวะถ้ามี อยู่คนอยู่ใกล้ๆก็โอเคแต่บางทีเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ นะไม่พูด ไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเรื่องการเงินเรื่องการเงิน ไม่มีปัญหาครับผมมีเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ นะครับผมมีเงินเข้านะครับหาได้หาเงินหาเงินเก่งขยันไม่มีปัญหานะครับผม เห็นไหมเงินน่ะเห็นไหมเลือกใส่เลือกจับเลือกเก็บเลยว่าจะเก็บอะไรยังไงมันมาแบบโอ้อย่างว่าแหละ เงินเข้าเยอะสมองเราก็ต้องทำงานเยอะมันก็มีความกังวลความเครียดหรืออะไรกันบ้างแต่ช่างมันถ้ามันได้ตังค์เครียดเท่าไหร่เราก็ยอมจริงไหม เรื่องคนรัก จะพากันไปเที่ยวที่ไหนจ๊ะ หาเวลาถ้าเป็นไปได้ให้หาเวลา พักผ่อนกันบ้างชวนกันไปพักผ่อนหรือ พักสักวันสองวันบ้างนะครับผมเพราะว่าคุณอ่ะ เป็นคนบ้างานอ่ะแทบจะไม่มีเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะให้เวลาพักผ่อนบ้างให้เวลากับตัวเองบ้างพักผ่อนบ้างอย่างน้อย สัก 3-4 ชั่วโมงก็พออ่ะถ้าคนบ้างงานเนาะหาที่สงบสงบพักผ่อนหลับตาสักงีบนึงก็ยังดีแต่ขอให้มันแบบโล่งจริงๆนะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบพักบ้างละนะครับผม มันต้องพักบ้างนะไพ่บอกว่าขอให้พักบ้างนะครับ เห็นไหมฮะต้องปลีกไปพักบ้างคือพยายามสร้างสมดุลให้กับชีวิตด้วยนะไม่งั้นเรามันจะแย่ นะครับผมเพราะสมัยนี้คนเรา มันจริงจังมากอ่ะมันต้องพักบ้างอ่ะนะฮะหาเวลาพักบ้างร่างกายจะได้ไม่หนักนะครับผมสมองเราจะได้ไม่หนักนะครับผม